วันนี้สถานการณ์เรียกว่าเหตุการณ์ของโลกนั้นได้เปลี่ยนไปครับ โลกเรานั้นวันนี้จะไปยึดติดกับสิ่งที่เรียกว่าในอดีตไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นนั้น ถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วไม่ออกมาลงทุนในต่างประเทศนั้น วันนี้ประเทศญี่ปุ่นคงจะแย่นะครับ ต่างประเทศนั้นมีเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนที่ถูกกว่า ไม่ว่าจะเป็นตลาดที่อยู่ในที่บริเวณนั้นทำให้การขนส่งก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาหรือค่าขนส่ง หรือแม้กระทั่งภาษีนำเข้านะครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่เมืองไทยเกิดการเปลี่ยนแปลง ที่จริงว่าไปแล้วบริษัทไทยนั้นไปลงทุนในต่างประเทศว่ากันมาก็นานพอสมควร แต่จริงๆแล้วในเมืองไทยเราก็เพิ่งมาลงทุนกันเป็นเรื่องเป็นราวก็เมื่อประมาณ 3-5 ปีที่แล้วนั่นเอง ปี 2554 ประเทศไทยไปลงทุนในต่างประเทศ ถือว่ามากที่สุดในประวัติการเลยนะครับ เรานั้นไปลงทุนถึง 510,000 ล้านเลยทีเดียว รองลงมาอีกอันหนึ่งก็คือสหภาพยุโรปครับที่ไปลงทุนถึง 200,000 ล้านบาทเลยทีเดียวแล้วในขณะเดียวกันประเทศไทยก็ไปลงทุนในประเทศจีนถึงเกือบ 200,000 ล้านทีเดียว 190,000 ล้าน ฉะนั้นเราไปดูนะครับว่าการที่ประเทศไทยไปลงทุนเป็นเพราะนั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์โลกเปลี่ยนครับ แล้วยิ่งเขตการค้าเสรีอาเซียนนั้นกำลังจะเกิดขึ้น คนไทยไปลงทุนในสิงคโปร์ตั้ง 140,000 ล้านนะครับ ในลาวนั้น เราไปลงทุนตั้ง 20,000 กว่าล้านนะครับ กัมพูชาก็ประมาณสัก 20,000 ล้าน พม่านั้นประมาณ 30,000 ล้าน เวียดนามนั้น 60,000 กว่าล้านเลยทีเดียว แน่นอนตรงนั้นก็คือเป็นประเทศที่ใกล้บ้านเรา แล้วไปดูนะอินโดนีเซียก็ 90,000 กว่าล้าน มาเลเซียก็ 90,000 กว่าล้าน ฉะนั้นตรงนี้ถ้าไปว่าแล้วในความเป็นจริงนะครับ ประเทศไทยนั้นถือว่าได้เปรียบ ที่ไปลงทุนข้างบ้านของเรา แล้วก็ข้างบ้านของเรานั้นถ้าไปว่ากันแล้ว เราก็จะมาดูนะครับว่าผลประโยชน์ที่ไทยจะได้รับก็น่าจะใกล้ชิด น่าจะมีผลประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือโครงสร้างของอนาคตของธุรกิจเศรษฐกิจที่ประเทศไทยนั้นจะไม่อยู่ในประเทศของตัวเองไม่ได้อีกแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าลักษณะของเศรษฐกิจในโลกที่เราจะขยายตัว หรือจะต้องทำให้เรามีความเข้มแข็งในเรื่องเศรษฐกิจนั้นจะอาศัยในประเทศเราไม่ได้แล้วครับ เราต้องออกไปข้างบ้านเราออกไปไกลกว่าข้างบ้านเรา นั่นก็คือเรื่องราวที่คนไทยทุกคนวันนี้จะต้องหันกลับมาคิดใหม่ในการวางแผน แม้กระทั่งวันนี้ข้างบ้านเราเช่นอย่างกับพม่านะครับซึ่งกำลังเปิดประเทศนั้นถ้าเกิดเราไม่เอาวิทยาการหรือไม่เอาทางด้านเทคโนโลยีที่ดีคนอื่นก็แย่งเราครับวันนี้ตลาดนั้นไม่ใช่แค่คนไทยตลาดนั้นมีทั่วโลกเราต้องเกิดการแข่งขันและนั่นก็คือเงื่อนไขครับที่บริษัทไทยนั้นจะต้องมีมิฉะนั้นเราก็คงไปลงทุนแล้วไม่ประสบความสำเร็จครับ